မနက်ဖြန်တနေကုန်လုံးအင်ဂျီဖြူရောင်ဝတ်ပြီးတော့ရွှေသင်္ကန်းလက်ကပ်လို့ရတယ်
ที่วัดเจริญธรรม
ဒီနေရာကျလင်ထန်ဒီနေရာကျလင်ထန်ဆိုတဲ့နေရာအင်ဂျီဖြူရောင်ဝတ်ပြီးတော့ရွှေသင်္ကန်းလက်ကပ်လို့ရတယ်။
ครับ คุณป้าเป็นไม่สบายแล้วใช่ว่าไม่สบายเลยวันนี้ก็เลยมีบุญที่ได้มาไหว้พระพอดีใช่ไหม
อ๋อหนูมาทำบุญตักบาตร
อยู่แล้วพอดีผมก็เลยชวน
แล้วมี แม่ครัวที่เขาเอาอาหารมาเลี้ยงอ่ะหนูก็เลยถามเขาว่ามาเลี้ยงพระเพลเหรอเขาบอกว่าเอามาเลี้ยงคนงานที่อยู่โบสถ์ใหญ่
ไม่ใช่คนงานผมเป็นจิตอาสาเราเป็นจิตอาสาที่มา
เขาบอกว่าเป็น อะไรนะหนูก็เรียกไม่ถูกอะนะ
ไม่ <laughs> เป็นไรอะไร
เขาบอกแล้วก็เลยขึ้นมา
โอ้ก็เลยได้ทำอันนี้
ก็เลย ก็เลยขึ้นมาก็เลย
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆค่อยๆทำไปเมื่อกี้บอกนั่งได้ไม่นานใช่ไหม
ค่ะขอให้หนูหายป่วยหาย ใช่ค่ะ
ผมจะดูว่ากี่ชั่วโมง
ค่ะ
<laughs> อย่าไปคิด เอาจิตเรามาอยู่ที่องค์พระท่านแล้ว ท่านเดี๋ยวท่านจะต้องสวยงามท่านต้องสะอาดสวยงาม ผมว่า3 ชั่วโมงยังต่ำที่ปกตินั่งได้ไม่นานเนี่ยจะนั่งนานเป็น3 ชั่วโมงลองดูนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเหนื่อยก็พักได้
ค่ะ
นะครับขอให้หายเร็วๆครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ กำลังทำความสะอาดพุทธรูปแล้วเราจะปิดทองใหม่ องค์นี้เรียกว่า
เออ ไม่รู้
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรใครรู้บ้าง หลวงพ่ออะไรส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยถ้าฐานสูงๆอย่างนี้นะแล้วปางสมาธิเนี่ยแล้วพระพักอย่างนี้แล้วก็ ยอดพระเกศมาลัยอย่างนี้คือหลวงพ่ออะไร ดังมากองค์นี้ดังมาก ถูกต้องนี่ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเร็วตบมือหน่อย นี่แหละหลวงพ่อโสธรครับ อธิษฐานดีๆเพราะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะตั้งใจดีๆเดี๋ยวเราจะปิดทอง วันนี้ลุงทองก็กำลังสอนน้องๆนะครับ
จิ้มลงไปเลยลูกจิ้มเออน่ะนั่นแหละยัดลงไปเลยนะ
ลูกอะไรหลานนี่
หลานเอ้ย หลอกไปนะ เอ้ยนั่นแหละไปหมดเลย
อย่าเลอะนะให้เลอะอย่าให้เลอะ
อย่าให้มันเลย
สวัสดีครับ ผมรุ่งทวีพรณาครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุตสาหกรรมอนุเคราะห์ครับวันนี้นำคณะท่านรองและก็นักเรียนนะครับ มาร่วมมือกับท่านอาจารย์ในการที่จะปิดทองพระพุทธรูปในอุโบสถของวัดเจริญธรรมแห่งนี้ ผมบวชเรียนมา 12 ปีนะครับ
เอาละครับโอ
และมีโอ้กาสได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และวันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะได้มีโอกาสทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในนามของคนพุทธที่แท้จริง เดี๋ยวเราชมกิจกรรมวันนี้กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เพราะทานอ่ะอันนี้คือกลุ่มไหนเนี่ยกลุ่มนี้เป็น
อันนี้คือหัวหน้ากลุ่ม สาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์นะครับคุณครูทรงพลศรีคุ้มนะครับ
โอ้ ดนตรีนาฏศิลป์ครับ เย้ ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเย
นำทีม้งานนำน้องๆนำคุณครูมานะครับ
มีคุณครูมากี่ท่านวันนี้
วันนี้มีกี่ท่านวันนี้ที่เรามากัน
ประมาณ 6 ท่าน
6นะครับ 6 นะครับ
6นะครับ
นักเรียนก็จำนวนมากขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสเด็กๆแล้วก็ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้
วันนี้
จากวิธีการทำงานจริงนะครับ
นักเรียนกับนักเรียนครูทำมาแล้วแต่ตอนนี้ผอต้องลงมือเอง
ครับพอลุยกับ
วางมือเลยวางมือเลยวางมือเลย
นักเรียนเลยนะครับ ช่วยกันช่วยกัน นะครับ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนทำครับอธิษฐานก่อน ขอให้สองขั้นสองขั้นสองขั้น <laughs> เดี๋ยวครูบอกได้ว่าให้ลงแค่ไหน
ลงตอกนี้นะครับ ตรงที่ดอกได้
แล้วก็เว้น
ที่ดอก
แค่นี้ใช่ไหมเว้นไหมหรือไม่เว้น
ตรงนี้เว้นตรงกลางไว้
เอาเว้น
ตรงนี้ลงได้หมดเลยครับ
เว้นนี่ไว้เว้นนี่ไว้เอาแค่นี้ครับ
ตรงนี้นะ
ครับผมแค่นี้
เอาละครับ เอาพวกเรามาดูแล้วท่านผอลงมือเองแล้ว <laughs> แล้วท่านนั่งพับเพียบเรียบร้อยด้วยมาเข้ามาถ่ายในนี้
ตอนนี้เราก็จะต้องเอา
ภาพแบบนี้นะครับ หาดูยากมากหาดูยากมาก
อันนี้คือตัวนำเหรอ
ใช่ครับ เราให้เป็นทองแต่ว่าเรา
สวัสดีครับเดี๋ยวผมให้นักเรียนได้ลงน้ำยาที่ฐานครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเพื่อจะปิดทองครับเดี๋ยวอันนี้เราสอนการลงน้ำยาแล้ว
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะสอนงานปิดทองครับ
ใช่ไหมคะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับให้น้ำยาแห้งได้ที่
แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ทำต่อเลยค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆขึ้นมาครับขึ้นมาที่ฐานแล้วก็ พอชำนาญปุ๊บเป็นองค์พระ ต้องอย่างงั้นต้องอย่างงั้นถูกต้องถูกต้อง ดีมากแล้วเราไปยืนดูทำไมเนี่ยไปเอาผ้ามา มาช่วยกันเช็ด เช็ดได้นะครับช่วย เพราะบุญแบบเนี้ย จริงๆมันทำง่ายแต่ไม่ค่อยมีใครทำกันเนี่ยพระพุทธรูปที่ไม่สะอาดเช็ดได้เลยครับ แล้วก็ก่อนเช็ดเนี่ย ขอเข้ามาก่อนขอเข้ามาเสร็จอธิษฐานก่อนขอให้ท่านขอพระเจ้าขอพระเจ้าอนุญาตที่จะทำให้ท่านสวยองค์ท่านสวยงามนะอะไรนะได้เลยครับเรามีผ้าเยอะครับ คุณครู ต้องนั่งแบบนี้นี่คุณครูดูท่าผอนั่งเนี่ยต้องพับเพียบเรียบร้อยนี่ดู โอ้โหเท้าแขนด้วยโอ้โหเป็น อยู่ในวังเก่าเมื่อก่อนอยู่ในวังใช่ไหมฮะเมื่อก่อนอยู่ในวังเก่า
มีได้
ต้องนั่งท่านี้ <laughs> ส่วนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ครับเดี๋ยวจะปิดทองใหม่ ตกลงที่พ่ออะไรจำได้ยัง
ยังไม่มีใครบอกหนูเลย
หลวงพ่ออะไร บอกเพื่อนนี้
หลวงพ่อโสธร
นี่หลวงพ่อโสธร ส่วนตรงนี้นะครับฐานพระสารีบุตรนะครับ กำลังลงน้ำยากันอยู่ เก่งมากเก่งมากโอ้โหสาธุนะครับสาธุกับน้องๆทั้งหลาย
อีกสองกล่อง
ต่อไปเป็นการสอนงานปิดทองครับ
หนูสังเกตนะกระดาษมันจะมีสองชั้นอย่างนี้เห็นไหมคะ เราเปิด แผ่นที่ เหนือกว่าใช้นิ้วเดียวลูกใช้นิ้วเดียวอ่ะแค่นี้
ต่อไปมาดูน้องๆครับ ฝีมือในการปิดแผ่นเงินนะครับปิดแผ่นเงิน เริ่มจากลืมชื่ออีกแล้ว น้องฟ้าใสนะครับ ดูฝีมือหน่อยสิ อันนี้น้องอะไรนะ
น้องมะนาว
น้องมะนาวเปรี้ยว เปรี้ยวมากดูน้องฝีมือน้องมะนาวนะครับ นี่ตัดใหญ่ไปนะเอาเขาตัดไปแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรแล้วก็เอาทบเข้าไป ทบเข้าไป เพราะหลุมเยอะเนี่ยเราต้องวันนี้ต้องสองแผ่นซ้อนกัน อันนี้น้องอะไรคะ
เนเน่ค่ะ
ฮะ
เนเน่ค่ะ
เนเน่โอ้ฝีมือน้องเนเน่นะครับนี่ มีคนไม่อยากดูเลยอ่ะ ต้องดูไหม อ่ะดูก็ได้อ่ะ น้องอะไรนะ
ไอ
น้องน้องไอซ์ดูมือน้องไอซ์นะครับ เฮ้ย 8 ปีผ่านไปครับ งานทำความสะอาดพุทธรูปก็ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ยากไหมยากไหม
ยากค่ะ
ยากนะ
ขัดไม่ออก
ใช่ต้องค่อยๆค่อยๆ คุณป้าโอ้คุณป้าขัดสวยมากเลยครับ นี่จะบอกว่า คุณป้าบอกว่าป้านั่งได้ไม่นานนะนี่ชั่วโมงเลยนะ <laughs> ป้า
ไม่ค่อยดี
ชั่วโมงเลยนะ ยังไม่เมื่อยใช่ไหมยังไม่รู้สึกเพิ่งแป๊บเดียวเองนะไม่เป็นไรนั่งต่อไปครับ ขอให้พระสวยก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่นะครับ บุญทำให้ มีพอมีสมาธิจะลืมทุกอย่างนะครับ ดูเด็กๆแล้วครับวันนี้มาดู ฝีมือคุณครูบ้างเอาละดูฝีมือคุณครูบ้างโอ้โห นี่แพ้ก็ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้คือไม่ได้
ได้ ดูคุณครูศิลปะดีกว่านี่ตัวอย่างนี่ ใหญ่สีชื่อคณะนะ
ครับผม
เด็กครุจุฬานะครับเด็กครุจุฬา คณะครุจุฬาเนี่ยมีสัญลักษณ์คืออะไร
ครุศาสตร์สัญลักษณ์คือเพลิงครับผม
สี
สีเพลิง สี
คือ
สีแสดครับ
ทำไมเป็นสีแสด มาจากแสงของอะไร เขาเปรียบเสมือนแสงของอะไร
ผมก็ลืมความหมาย
ใช้แสงของอะไร ถ้าผมเดานะแสงเทียนแสงคบเพลิงที่ส่องสว่างปัญญามานี้ ผมเดาเอาถูกไม่ถูกเดี๋ยวคนที่ดูคลิป
ก็น่าจะถูกผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
<laughs> คนที่ดูคลิปก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับว่าถูกไหมเพราะผมไม่ได้เรียนคณะนี้นะครับนี่